ครับพี่น้องครับกลับมาสู่คำต่อไปนะครับเราเรียนไปแล้วนะครับหลายคำด้วยกันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียวคริสเตียนต้องเข้าใจนะครับว่าศัพท์พระคัมภีร์หลายคำบางคนไม่เข้าใจที่เป็นคริสเตียนใหม่ใช่ไหมครับเปิดพระคัมภีร์ออกมาเจอบางคำก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครอธิบายได้ ดังนั้น holyzone ได้จัดทำสื่อนี้ขึ้นเพื่อที่จะนำศัพท์สำคัญสำคัญนะครับในพระคัมภีร์มาอธิบายพี่น้องครับคำต่อไปคือการทรงสร้างครับ เนื่องจากพระคัมภีร์ไม่ใช่หนังสือที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะครับพี่น้องแต่จุดประสงค์นะครับของพระคัมภีร์คือเปิดเผยนะครับให้มนุษย์รู้ว่าพระเจ้าคือผู้ใด และปฏิบัติต่อมนุษย์และโลกนะครับอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งในปฐมกาลบทที่หนึ่งก็จะพูดถึงการทรงสร้างนะฮะถ้าพี่น้องได้มีโอกาสได้อ่านนะครับระบุว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวพระเจ้าแต่ว่าทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นพระเจ้าการันตีนะครับว่าดี แม้แต่มนุษย์เองนะครับดีแต่ที่มนุษย์ไม่ดีทุกวันนี้เพราะมนุษย์เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านะครับเราได้อ่านพระคัมภีร์ไปแล้วนะครับอาดัมและเอวานะครับได้มีโอกาสที่จะไปพูดคุยกับซาตานคุยนานเกินไปพี่น้องพี่น้องจำให้ดีนะครับยามใดโมงใดที่เรามีใจนะครับไม่ได้อยู่กับพระเจ้าและอยู่กับใจที่ล่อลวงนานเกินไปโอกาสถูกล่อลวงง่ายมากด้วยนี้พี่น้องครับทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างจริงๆจริงๆแล้วพระคัมภีร์บันทึกว่าดีทั้งหมดเอเมนไหมครับถ้าพี่น้องเอเมนพี่น้องครับหนุนใจซึ่งกันและกันครับว่า ถ้าหากว่ามีการล่อลวงเกิดขึ้นเกี่ยวชีวิตของเรา จะ background พี่น้องจะมาเป็นคนอย่างไรก็แล้วแต่แต่ทุกอย่างนะครับเมื่อผ่านนะครับน้ำพระทัยของพระเจ้าผ่านกรรมวิธีของพระเจ้าทุกอย่างดีทั้งหมดครับ พี่น้องครับตั้งแต่มนุษย์คู่แรกอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเป็นการสุดยอดในการทรงสร้าง จริงๆผมได้เคยแบ่งปันพี่น้องไปแล้วเกี่ยวข้องกับการทรงสร้างของพระเจ้าเกี่ยวกับมนุษย์ พระคัมภีร์ได้พูดถึงวัตถุสองอย่างนะครับในโลกนี้หลายคนตอบว่าดินอย่างเดียวพี่น้องครับดินอย่างเดียวปั้นไม่ได้นะฮะ ด้วยที่พระเจ้าเลยพยายามให้ผู้รับใช้ไปดูช่างปั้นก็คือดินเหนียวใช่ไหมครับที่ประกอบด้วยน้ำ หลักการวิทยาศาสตร์มนุษย์เลยมีน้ำเยอะนะครับพี่น้องเนี่ยร่างกายเรามีน้ำจำนวนมากมหาศาลทีเดียวด้วยนี้พระเจ้านะครับในปฐมกาลบทที่สองพูดชัดเจนในข้อที่หกนะครับพี่น้องถ้าอ่านได้ดีนะน้ำพุ่งขึ้นจากดินดินก็เปียกไปทั่วพระเจ้าแล้วดินนะครับบริเวณที่มีน้ำเปียกนั้นมาปั้นเป็นมนุษย์และระบายลมปราณนะครับดินก้อนนั้นจึงมีชีวิตนี่เป็นการทรงสร้างที่สุดยอดมากทีเดียวก็ขอบคุณพระเจ้าในนี้มนุษย์เลยขาดน้ำไม่ได้พี่น้องสังเกตไหมครับทางวิทยาศาสตร์เองพิสูจน์แล้วว่ามนุษย์ขาดน้ำไม่ได้นะครับขาดน้ำอะไรมีปัญหาขึ้นทันทีพี่น้องครับ สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างทั้งหมดพระเจ้ากลับให้มนุษย์เป็นผู้ดูแลรักษานี่เป็นสิทธิพิเศษนะฮะแม้แต่สัตว์พี่น้องสังเกตไหมฮะพระเจ้าสร้างสัตว์ก็จริงอย่างปลาวาฬตัวใหญ่ไหมครับเมื่อคือมาเลยทีเดียวใช่ไหมครับแต่มนุษย์สามารถปกครองได้พี่น้องสามารถสั่งและฝึกให้ปลาวาฬกระโดดขึ้นมาจากน้ำได้พี่น้องดูสารคดีใช่ไหมครับผมไปดูตามสวนสัตว์นะครับเขาสั่งสิงโตกับเสือให้ลอดบ่วงไฟได้ พี่น้องนี่คือสิทธิอำนาจนะที่พระเจ้าให้กับมนุษย์ในการปกครองและดูแลในสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างแม้แต่พืชต่างๆใช่ไหมครับคิดดูไหมพืชอยู่ในน้ำนะครับเราสามารถที่จะไปควานไปหามาเอามารับประทานได้นะครับพืชอยู่บนภูเขาสูงก็สามารถหามารับประทานได้และพืชต่างๆนะครับบางครั้งนะครับหาเขาเรียกว่าหารับประทานยากมากครับแต่มนุษย์ไม่เกินกำลังมนุษย์ครับสามารถหาและซื้อมารับประทานได้ด้วยสังเกตไหมฮะวัวตัวเบลเลอร์เบล่าพี่น้องวัวตัวใหญ่มาก กินหญ้าอย่างเดียวแต่มนุษย์อย่างเราแล้วตัวเล็กนะกินทุกอย่างเลยครับที่พระเจ้าสร้างแล้วไปกินบางอย่างที่พระเจ้าไม่ให้กินด้วยนะมนุษย์นะนิสัยไม่ค่อยดีเลยนะครับเอาละครับพี่น้อง จากสิ่งพระเจ้าทรงสร้างนะครับเราขอบคุณพระเจ้า แต่เมื่อมนุษย์มาขัดคำสั่งพระเจ้าบาปแรกที่เกิดขึ้นนะฮะพี่น้องเรียนมาแล้วใช่ไหมครับก็คือการไม่เชื่อฟังเมื่อมนุษย์ไปเชื่อฟังซาตานนะครับการทรงสร้างเริ่มแรกอันสมบูรณ์ก็อันตรธานไปนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าพระเพียงกล่าวถึงพระเจ้าในฐานะพระผู้สร้างอย่างเดิมและเตือนเราครั้งแล้วครั้งเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และความต่ำต้อยของมนุษย์พี่น้องมนุษย์กับพระเจ้า เปรียบกันไม่ได้เลยนะครับแต่โดยน้ำพระทัยพระเจ้ากลับทรงสร้างมนุษย์ให้ต่ำจากพระองค์หน่อยเดียวเท่านั้นเองน้ำพระทัยพระเจ้าที่สร้างเราคือให้เหมือนกับพระฉายเลยนะครับ ทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างพี่น้องครับเรามีสิทธิพิเศษสูงสุดคือพระเจ้ากลับสร้างเราให้เหมือนกับพระฉายของพระองค์ด้วยนี้พี่น้องจงภูมิใจนะครับว่า เมื่อทุกครั้งที่พี่น้องดูกระจกนะครับอย่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมเราไม่หล่อทำไมเราไม่สวยทำไมเราตัวเตี้ยทำไมเราผมหยิกทำไมเราตัวดำทุกคนล้วนมาจากการทรงสร้างของพระเจ้าเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าพี่น้องจะถูกสร้างในรูปแบบหน้าตาอย่างไรก็ตามนะครับขอให้เราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นพระหัตถกิจของพระเจ้า พี่น้องครับ ในแผ่นดินนะครับที่พระเจ้าทรงสร้างนะครับพระเจ้าได้ เปิดเผยผ่านพระวจนะของพระเจ้าว่าทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นต้องยำเกรงพระเจ้า ไม่ว่าเป็นต้นไม้ก้อนหินก็ดีทะเลพี่น้องสังเกตทะเลสิครับพระพี่บอกว่าพระเจ้ากำหนดขอบเขตให้กับทะเลแหมประโยคนี้ผมเพราะผมอ่านแล้วผมรู้สึกประทับใจเวลาเดินที่ชายหาดนะครับพี่น้องเมื่อคลื่นมันซัดขึ้นมานะครับหลายคนวิ่งหนีคลื่นใช่ไหมเราไปชายหาดแต่สักพักมันก็กลับลงไปเพราะพระเจ้าสั่งมันแค่นั้นครับให้ขึ้นมาแล้วก็ลงไปแต่ยามใดมงใดที่พระเจ้าอนุญาตหรือเปิด เขตจำกัดให้กับทะเลสึนามินะฮะพี่น้องเราได้เห็นเลยนะครับน้ำจากทะเลนะครับพุ่งเข้าสู่แผ่นดินและทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ด้วยนี้เราเห็นแล้วว่าพระเจ้าสร้างทุกสรรพสิ่งและพระเจ้าเป็นผู้ควบคุมด้วย ไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนใดสามารถไปควบคุมธรรมชาติได้หรอกครับหลายคนพยายามเอาชนะธรรมชาติแต่สุดท้ายเป็นไงครับไม่สามารถเอาชนะได้เพราะพระเจ้าต่างหากเป็นผู้ควบคุมในเรื่องนี้เปาโลกล่าวถึงการสร้างใหม่นี่เป็นรูปแบบหนึ่งด้านฝ่ายจิตวิญญาณ โดยการสิ้นและคืนพระชนของพระเยซูพระเจ้าเปิดทางให้มนุษย์รับการอภัยบาปและมีส่วนร่วมในการสร้างใหม่นี้คริสเตียนเองได้ลิ้มรสนะครับการสร้างใหม่นี้โดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับทุกวันนี้คริสเตียนอย่าถูกวิญญาณล่อลวงนะครับ เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าสถิตอยู่กับเราและกระบวนการสร้างใหม่เกิดขึ้นทันทีครับ เมื่อคนคนหนึ่งนะครับคนบาปคนหนึ่งเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าลงมาสถิตจะเกิดการนะครับเป็นกระบวนการที่ยิ่งใหญ่มากเปลี่ยนจากคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะครับจากคนที่ใช้การไม่ได้กลับมาใช้การได้ด้วยนี้ อย่าน้อยเนื้อต่ำใจต่อไปนะครับหลายคนจบป สี่ ตกป ห้า แหมไปคุยพี่น้องชาวบ้านนะครับแล้วพระเจ้าจะใช้ผมได้ไงไม่ต้องกลัวครับพี่น้องจะมีการศึกษาระดับใดก็แล้วแต่หรือไม่เคยเรียนหนังสือมาเลยก็แล้วแต่ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพระองค์มีฤทธิ์อำนาจมากเพียงพอนะครับที่จะเปลี่ยนคนคนหนึ่งนะครับให้ใช้การได้เห็นไหมครับ อย่างน้อยพี่น้องครับมีพระคำพระเจ้านะครับที่เกี่ยวเรื่องการทรงสร้างมาหนุนใจพี่น้องนะครับดูด้วยกันพี่น้องครับเปิดด้วยกันนะฮะ ในพระธรรมกิจการนะครับบทที่สิบสี่นะฮะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเลยนะครับบทที่สิบสี่นะครับข้อที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดผมจะอ่านให้ฟัง ดูก่อนท่านทั้งหลายเหตุไฉนจึงทำการอย่างนี้เราเป็นคนธรรมดาเช่นเดียวกับท่านทั้งหลายและมากล่าวข่าวประเสริฐให้ท่านทั้งหลายกลับจากสิ่งที่ไร้ประโยชน์เหล่านี้ให้ท่านมาหาพระเจ้าผู้ทรงพระชนผู้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเอเมนไหมครับยืนยันนะฮะและทะเลและสิ่งสารพัดซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้นในกาลก่อนพระองค์ได้ทรงยอมให้บรรดาประชาชาตินะประพฤติตามชอบใจแต่พระองค์ไม่ได้ทรงให้ขาดพยานคือพระองค์ได้ทรงกระทำคุณให้ฝนตกจากฟ้าและให้มีฤดูเกิดผลท่านทั้งหลายจึงอิ่มใจยินดีด้วยอาหารแหม พูดไปพูดมาก็เล็งถึงแล้วการควบคุมและการดูแลและการทรงสร้างที่มาจากพระเจ้าทุกวันนี้พืชผักธัญญาหารต่างๆพี่น้องครับอยู่ในการทรงสร้างที่มาจากพระเจ้าถ้าพี่น้องอ่านชัดเจนนะครับพระเจ้าสร้างพืชสร้างสัตว์และทุกสรรพสิ่งล้วนมาจากการทรงสร้างที่มาจากพระเจ้ารวมทั้งเราด้วยนะครับในสดุดีก็พูดถึงว่าอะไรครับในสดุดีบทที่สามสิบสามข้อที่หก เจ็ด แปด เก้านะฮะ โดยพระวจนะของพระเจ้าฟ้าสวรรค์ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งพวงก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์แหมอัศจรรย์ทีเดียวพระองค์ทรงรวบรวมน้ำทะเลเหมือนอย่างทำนบนะครับและทรงเก็บที่ลึกไว้ในคลังให้แผ่นดินโลกทั้งสิ้นยำเกรงพระเจ้าชัดเจนไหมครับ ให้บรรดาชาวพิภพทั้งปวงยืนตะลึงพึงเพลิดนะครับต่อพระองค์เพราะพระองค์ตรัสมันก็เกิดขึ้นพระองค์ทรงบัญชามันก็ออกมาขอบคุณพระเจ้า เราฐานะเป็นประชากรของพระเจ้าพี่น้องครับด้วยเหตุนี้ในเมื่อพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ขนาดนี้ เหตุใดต้องยังมีความกลัวอีกพระเจ้าสั่งว่าอย่ากลัวนะพี่น้องถ้าเราอ่านพระคัมภีร์อย่างชัดเจนว่าเรานะครับเป็นลูกของพระเจ้าถูกแต่งตั้งอย่างเรียกว่าโดยตรงเลยนะครับเมื่อต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เรามีสิทธิ์เรียกพระเจ้าว่าอับบานะครับและเมื่อเราเรียกพระเจ้าว่าพ่อและพ่อเรายิ่งใหญ่ขนาดนี้ ทำไมพี่น้องยังมีความกังวลใจ ทำไมรู้สึกท้อแท้หลายคนอยากฆ่าตัวตายคริสเตียนหลายคนหน้าตีมากนะครับไปคุยไปคุยมาแหมรู้สึกปัญหาเยอะอยากจะฆ่าตัวตายก็มีพี่น้องครับ พระคัมภีร์เตือนเราแล้วและก็หนุนใจเราว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่มากขนาดไหนปัญหาที่พี่น้องมีอยู่นั้นพี่น้องครับถ้ามอบให้กับพระเจ้าจริงๆนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกปัญหามีทางออกครับเพราะพระเยซูตรัสว่าพระองค์คือประตูของแกะทั้งหลายแต่หลายครั้งคริสเตียนไม่ไปที่ประตูครับไปหนีฮะออกทางหน้าต่างก็คือฮะทำตามใจตัวเองสุดท้ายปัญหาเหล่านั้นก็ไม่รับการแก้ไข ยิ่งไปพึ่งมนุษย์ยิ่งหนักกันใหญ่นะครับเพราะนั้นหนุนใจพี่น้องครับพระเจ้าเรายิ่งใหญ่มากในพระธรรมฮีบรูครับพี่น้องดูด้วยกันฮีบรูบทที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่ง สอง สาม ในโบในโบราณกาลนะครับพระเจ้าได้ตรัสด้วยวิธีต่างๆมากมายแก่บรรพบุรุษของเราทางผู้เผยพระวจนะ แต่ในวาระสุดท้ายนี้พระองค์ได้ตรัสแก่เราทั้งหลายทางพระบุตร ผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งให้เป็นผู้รับสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นมรดกพระองค์ได้ทรงสร้างกับประจักรวาลนะครับโดยพระบุตรแหมคำนี้อ่านยากนิดหนึ่งพระบุตรทรงเป็นแสงสะท้อนพระสิริของพระเจ้าและทรงมีสภาวะเป็นพิมพ์เดียวกันกับพระองค์และทรงผดุงโลกไว้ด้วยพระดำรัสอันทรงฤทธิ์ของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงได้ชำระบาปแล้วก็ได้ประทับณเบื้องขวาของพระเจ้าเบื้องบนขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับตรีกานุภาพ คริสเตียนหลายครั้งไม่เข้าใจในบทบาทของตรีกานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง แม้แต่ผู้เผยพระวจนะเองก็พยายามที่เปิดเผยเรื่องนี้ให้กับทุกยุคทุกสมัยนะครับแต่จนแล้วจนรอดพี่น้องครับเราต่างทราบดีนะฮะบันทึกมาประวัติศาสตร์อิสราเอลเองกลับไม่ค่อยเชื่อฟังพระเจ้า อิสราเอลเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกและเรียกไว้นะครับพระเจ้าได้ตรัสผ่านพระพระวจนะของพระเจ้าผ่านผู้เผยพระวจนะนะครับแม้แต่จักรวาลนะพี่น้องถูกสร้างขึ้นโดยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้า ด้วยนี้นักวิทยาศาสตร์เขาจะพูดเขาจะคิดค้นยังไงก็แล้วแต่นะครับนั่นเป็นเรื่องของสติปัญญาของมนุษย์แต่เราขอบคุณพระเจ้าทุกวันนี้คริสเตียนนะครับเราบังเรียนรู้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าถึงการทรงสร้างที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าได้เปิดเผยตั้งแต่นะครับบรรทัดแรกปฐมกาลจนถึงวิวรณ์บรรทัดสุดท้ายถ้าพี่น้องสนใจและสัตย์ซื่อในการอ่านพระคัมภีร์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับที่อยู่ในเรานั้นสอนและอธิบายให้เราเข้าใจผมเชื่อกันว่าพี่น้องก็จะเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและเข้าใจถึงการทรงสร้างที่มาจากพระเจ้าแล้วครับเราพักตรงนี้สักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับในหัวข้อต่อไปคำต่อไปนะครับก็คือการทำให้เป็นผู้ชอบธรรมสักครู่ครับ